สวัสดีครับ
แล้วครับข้ามทางแล้วครับ
ครับพบกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บเนาะครับ อีกเที่ยนึงนะครับมื้อนี้ก็จะเอาภาพ น้องช้างข้ามถนน นะครับว่า อำเภอเขาชะเมานะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับพอดีภาพสวยๆจากกรมป่าไม้เนาะเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ อ่าว่าน้องช้างเพิ่นจะข้ามถนนเพิ่นก็มีระเบียบเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งกันไป
อืม แล้วครับข้ามทางแล้วครับ ข้ามทางแล้วครับจะจะ
อ้วน สามตัวน่ะ
จะจะ
ห้าห้าตัวแล้ว
หกตัวหลังตัวหลัง
ตัวน้อย ตัวหลัง ใช่ไหม เออหกใช่หกตัวน้อยๆเนี่ย มันเจ็บขาเลย ใช่ปะขา
ที่มือ
เจ็ดแปด
เก้า
เก้า ตัวนี้ก็ดื้อ เป็นงาอ่อนๆน้อย
อืม ยังขวางกลับไปนั่นอีกเนาะยังยับยับยับอยู่
น้อยๆเนี่ยเขาจะดื้อดื้อ
ไปสิมึงเดินเข้าไปสิปัญญา
หนึ่งตัว
ไปสิมึงอ่ะ
โอ้ยตัวนี้ตัวโตงายาว
หนึ่งตัว
เออไปสิมึงเข้าไป
เขาแซ่บไป
เออจับงาไปสิ
โตมากเลยนะ
เออไปไปมึงไปจับ
สี่ห้าหกตัวข้างหลัง โอ้เจ็ดโอ้ยมามายายสยองนับไม่ได้อะแบบนี้
โอ้มันนับไม่ถ้วนหรอก นับไม่ได้แล้ว ไซไซบิ๊กเนี่ยนะ
แกอย่าบัง
อย่าบัง
แกอย่าบัง
อย่าบัง
ตอนนี้แกไม่รอหรอกช้าง
มันบ้าอะไรเงี้ยใครจะนับได้อ่ะหนึ่งสองสามสี่
แกอย่าบังคน
แปดเก้า
ถ่ายถ่ายแล้วมันไม่ค่อย
สองสาม
เยอะ
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบเจ็ดแปดเก้า
เนี่ยร้องเป็นเป็นเป็นเนี่ย
ทางโน้นนะเล่นน้ำ
สามสิบ เนี่ยสามสิบตัวแล้วเนี่ย
อ่ะ เล่นน้ำ เอ้า ตาปัญญาลูกเล็กเนี่ยไปอุ้มมาหน่อย เร็วไปอุ้มมา เดี๋ยวมันมาแล้วมาแล้ว
มึงไม่ต้องโชฟี่หรอกกูถ่ายให้แล้วดีกว่ามึงโชฟี่อีก วิดีโอเลยเพื่อน เต็มเต็มมี่
น่าน่าน่าไปอุ้มตัวเล็กน่ะ
โอ้ ยังมีมาอีกนะ
กูชัดเจ๊กปิ๊กเลยเพื่อน
โอ้ยยังมีไม้ฝูงนึง
เออไหน
นั่น
เหรอ
นั่นไง
โอ้โหเกือบร้อยอ่ะ
เออ
โอ้ เฮ้ยพี่เป็นร้อยมั้ง
เออไม่ต้องไปแล้วข้างนอกอ่ะ อันนี้จะออกไปข้างนอกอะเหรอพี่เหรอ
ใช่ จะไปหนูจะไปเอาเครื่องให้เขาเขาจะต้องรดน้ำแต่เช้า
โอ้
หนูไปสายเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้ยตัวโตเว้ยตัวนี้ตัวโต
ไอ้หนูเข้ามาแต่อีท่าไหนเนี่ยเขาไผ่
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่
ปัญญาหันมาหน่อยดิมึงอ่ะ
เขาไผ่ก็ไม่ได้
สามตัวตัวใหญ่เว้ย
ตะเบะกูด้วย เออ
รอรออีอุ้ยนี่อยู่ใกล้ๆแกเลยเนี่ย
โอเคโอเคเพื่อน
เนี่ย
โอ้ยมองหน้าด้วยเฮ้ย
เนี่ยชัดเจนเนี่ยเพื่อนโอ้ยกูชัดมากเลยว่ะเพื่อน กล้องกูนี่
เฮ้ยหยุดหยุดเลยเฮ้ยสี่สี่ตัวห้าตัวมั้งน่ะ
นิ่งเลยไง
เออนิ่งเลยหยุดนิ่งเลยเฮ้ย เหมือนสตาร์ทไปเลยเลย
ได้ยินเสียงไฟ
อืม
เออหยุดกึกเลย ออกไปแล้ว
ออกไป
นี่
มาแล้วมาแล้วไปอีกปัญญามึงเถอะไปอีก
ห้าตัว
เอาเอาแก แกวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ
ตัวเล็กมีไอ้ตัวเล็กมีสองตัว ตัวใหญ่สาม ด้านหน้าจริงๆหลังมาปุ๊บเป็นเป็นฝูงเลยกู
อืมเละเลย
เละเลย
ไม่ สวยศพไม่สวยอะปัญญา
แกได้หล่อแน่
สี่ห้าตัวเห็นละ
ดังหน้าเพจเลยมึงเอ้ย
ห้าตัวหกตัว
มาแล้ว
ห้าตัว
ตัวสุดท้าย
ตบท้ายมาแล้วครับ มาแล้วครับ
หกสิบกว่าจริงๆอะเนาะ
มาอย่างเร็วไปไปอย่างเร็วไปอย่างเร็ว
เนาะ หกสิบกว่าจริงๆอะนะ
หกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบ
มาเอายกหน้าด้วยปัญญา
ตัวน้อยตัวน้อยอีกนะน่ะ
โอ้น่ารักมาก
โอ้ย
เจ้าเล็กอีก
นั่นนั่นนั่น อ่าแล้วเราจะกลับทางไหนวะคุณคุณ
จบอวสานสำหรับวันนี้ ข้ามหมดแล้วครับ